เจ็ดสิบเก้า พระชนมพรรษา สิริศักดิ์ลักษณาพิสุทธิ์ศรีพระเมตตาแห่งมหาราชินี ปกแผ่เหนือปัตภีทั่วแดนไทย สองพระหัตถ์พระทรงเอื้อคอยเกื้อหนุน พระการุณแก่ไพร่ฟ้าล้วนหน้าใส ดินชุ่มน้ำป่าช่ำชื้นฟื้นพงไพร ศิลปชีพลือไกลน่าชื่นชม พระควรแล้วเคียงบุญมหาราช ทรงสามารถนำไทยได้เหมาะสม คุณค่าไทยจึงวิราชวิชยรม ในสังคมสุขสวัสดิ์พิพัฒนา ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัย เถลิงชนดลสมัยพระชนพรรษา พระบารมีมากล้นพ้นคณนา ไทยทั่วล่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์ศรีศักดิ์ จามรมาน นายกสมาคมอินเทอร์เน็ตนานาชาติสาขาประเทศไทย นายกอาวุโสสมาคมคอมพิวเตอร์นานาชาติ เอ ซี เอ็ม สาขาประเทศไทย นายกอาวุโสสมาคมคอมพิวเตอร์แห่ง ไอ ทริปเปิล อี สาขาประเทศไทย พร้อมด้วยนายพรพิสุทธิ์มงคลวนิช นายกสมาคมคอมพิวเตอร์นานาชาติ เอ ซี เอ็ม และนายกสมาคมคอมพิวเตอร์แห่ง ไอ ทริปเปิล อี สาขาประเทศไทย กรรมการและเจ้าหน้าที่